คุณทักษิณยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงแล้วก็มีแรงต้านมากมายเกี่ยวกับเรื่องการออกพ.ร.บ.นิรโทษกรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์ลงลึกเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยการออกพ.ร.บ.นิรโทษกรรมหรือแม้แต่ถ้ามองขยายไปถึงการออกพ.ร.บ.ปลองดองคุณทักษิณจะได้ตรงไหนอะไรยังไงฉบับแรกเรื่องพ.ร.บ.นิรโทษกรรมที่ฝ่ายคัดค้านบอกว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยคุณทักษิณได้ประโยชน์ด้วย
จริงไหม
ค่ะ
ครับคือเราก็ต้องมาดูเนื้อหาของร่างพ.ร.บ.นิรโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะที่จะเข้าสภาวันที่
อืม
7 สิงหาคมนี้นะครับเท่าที่ผมดูมาแล้วเนี่ยก็คือสรุปง่ายๆก็คือคนที่จะได้ประโยชน์ได้รับการนิรโทษกรรมก็คือผู้ชุมนุมแกนนำที่มีส่วนในอำนาจในการสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการชุมนุมเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ให้เฉพาะผู้ชุมนุม
ครับ ให้เฉพาะผู้ชุมนุมไม่ให้แกนนำชัดเจนเลยครับ
ไม่ให้แกนนำ เพราะฉะนั้นต้องตีความสิว่าคุณทักษิณเป็นแกนนำหรือเปล่า
ทีนี้เรา ครับ ครับ ครับในความเห็นผมนะฮะว่า
อืม
คุณทักษิณไม่ใช่แกนนำเพราะว่า
อืม
แกนนำในความรู้สึกของผมว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์การชุมนุมเดือนเมษายนพฤษภาคม 53เนี่ยต้องเป็นตัวเป็นๆอยู่ในที่ชุมนุมแล้วก็บงการ
คุณเต้นคุณตู่
คุณเต้นคุณตู่แต่ว่าตอนนั้นคุณทักษิณเขาอยู่ต่างประเทศก็อาจจะมีแค่วิดีโอลิงก์เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็มองว่าการวิดีโอลิงก์แบบนั้นก็คือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในฐานะผู้ร่วมชุมนุมธรรมดาแค่นั้นเอง
อันนี้คือมุมมองของคุณโอภาสเนี่ยถือว่าตรงกับทางฝ่ายเสื้อแดงที่ดิฉันมีโอกาสคุยกับบางท่านอย่างเช่นคุณเกาะแก้วเขาก็อธิบายบอกว่าไม่ถือว่าคุณทักษิณเป็นแกนนำทีนี้ถ้าบอกว่าคุณทักษิณไม่เป็นแกนนำโอเคว่าในทางกฎหมายเนี่ยถึงที่สุดในขั้นกรรมาธิการหรือว่าสุดท้ายก็คือศาลก็ต้องเป็นคนมาวินิจฉัยเองแหละว่าใครเป็นแกนนำบ้างแต่ถ้าคุณทักษิณไม่ใช่แกนนำแสดงว่าคุณทักษิณได้ประโยชน์เขาจะได้อะไร
ได้นิดหน่อยครับเท่าที่ผมมองเห็นก็มีคดีอันหนึ่งที่ศาลอาญาออกหมายจับคุณทักษิณเอาไว้ในคดีก่อการร้ายนะครับ
อืม
ก็คงมีอยู่แค่นั้นซึ่งแล้วก็คิดว่าคุณทักษิณก็คงไม่ใช่ ต้องการในคดีเหล่านี้เป็นหลักนะฮะ
คือเฉพาะคดีก่อการร้ายเนี่ยไม่ใช่หัวใจที่คุณทักษิณอยากได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่คุณทักษิณอยากได้คือคดีที่ทำให้เขากลับบ้านไม่ได้
ก็คือ ครับ ถูกคดีที่มาจากคตส.ทำมานั่นแหละครับที่ศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยมีทั้งที่ตัดสินไปแล้วและที่ออกหมายจับ
อืม อืม
ระหว่างพิจารณาคดีไว้นะครับก็คือคดีที่ตัดสินไปแล้วก็คือคดีทุจริตที่ดินรัชดาที่เราทราบกันว่าจำคุก 2ปีครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกคดีที่อยู่ในช่วงที่นัดพิจารณาคดีนัดแรกครับคดีธนาคารเอ็กซิมแบงก์ปล่อยกู้
ที่โดนตัดสินจำคุก คดีหวยคดีเลขท้ายต่างๆอืม
ให้กับรัฐบาลพม่า 4,000 ล้านบาท
ค่ะ
คดีหวยบนดินแล้วก็คดีแปลงสัมปทาน มือถือดาวเทียมเป็นภาษีสัมปทานมิตรนะฮะ
ซึ่งบรรดาคดีเหล่านั้นถ้าคุณทักษิณจะได้นิรโทษกรรมต้องเป็นพ.ร.บ.ปลองดองเท่านั้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
ซึ่ งตอนนี้ที่ พูดกันก็คือมีแต่ร่างพรบนิรโทษกรรมเท่านั้นร่างพรบแห่งชาติยังไม่มีวาระที่จะเข้าเลยครับ
คือร่างพรบปรองดองแห่งชาติค้างอยู่ในสภาชุดของคุณสนธิแล้วก็ของ
ครับ มี 5ร่างครับค้างหมดเลยครับ
คุณเฉลิมที่กำลังเสนอเข้าไปแต่คือ รัฐบาลดูเหมือนกับว่าไม่น่าจะเข้าไปแตะพรบปรองดองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พูดชัดเจนว่าพรบปรองดองถ้าแตะเมื่อไหร่ก็เรียกแขก
ครับก็ตอนนั้นก็เอาร่างพรบปรองดองของคุณพลเอกสนธิบุญยกรินเข้าไงครับแล้วก็เกิดความวุ่นวายไปทั้งในสภาแล้วก็ทั้งนอกสภาที่ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นพรบนิรโทษกรรมถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะได้ก็จะได้แค่คดีก่อการร้ายคดีเดียวซึ่งสำหรับฝ่ายคุณทักษิณแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคดีก่อการร้ายเนี่ยมันไม่ใช่หัวใจ
ไม่ใช่
เพราะว่าไม่ใช่คดีที่ทำให้เขากลับบ้านไม่ได้ความต้องการของคุณทักษิณเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือว่าต้องการเป็นพรบปลองดองเท่านั้นแต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่จะมีการหยิบพรบปลองดองมาพิจารณาเนี่ยเข้าใจว่าในส่วนของรัฐบาลเองก็น่าจะยังไม่กล้าแตะค่ะ